วันนี้เราจะมากินอัญมณีวุ้นกรอบ และแต่ละสีแต่ละรูปร่างเนี่ยก็เป็นต่างรสกันด้วย มาดูกันดีกว่าว่าแต่ละรสเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไง สวยจนไม่กล้ากินเลยอะทุกคน นี่จะเป็นการกินวุ้นกรอบครั้งแรกของแป้งนะคะ อืม อร่อยอะเหมือนเยลลี่ที่เคลือบน้ำตาล รสชาติมันจะมีความหวานๆนะคะ แล้วก็หอมๆ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรสผลไม้รวม หรือว่ารสสับปะรดไม่รู้นะทุกคน แต่ว่ามันหอมมาก อันต่อไปเหมือนเพชรในมหาสมุทรไททานิกเลย อันนี้น่าจะเป็น feel รสสตรอเบอรี่นะทุกคน รสชาติเนี่ยจะหวานเหมือนกัน แต่กลิ่นไม่เหมือนกัน มีความหอมๆ แล้วเกล็ดน้ำตาลที่เคลือบอยู่ข้างๆรอบๆแบบนี้เนี่ย มันกรอบมาก เขาทำได้ยังไงให้มันเหมือนขนาดนี้ อันต่อไปจะเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ เหมือนกล้วยที่แบบยังสุกไม่ค่อยมากเท่าไหร่ มีกลิ่นหอม มีกลิ่นแบบขึ้นจมูกตีเป็นวานิลาขึ้นมา แป้งชอบอันนี้นะ อันนี้สีเหมือนทะเลเลย ไล่สีมาอย่างสวย ขอเดาว่าต้องเป็นรสบลูเบอรี่แน่นอน ลองดู อืม รสบลูฮาวาย เคี้ยวไปนานๆเนี่ยเราจะได้รสชาติเหมือนรสชาติโค้กปลายๆนะคะทุกคน แป้งว่าอันนี้เนี่ยทั้งสวยแล้วก็ทั้งอร่อยถูกใจมาก อันนี้สิบเต็มสิบเลย สีชมพูหวานๆแบบนี้ ไม่สตรอเบอรี่ก็น่าจะเป็นรสรสน้ำแดงปะสละ รสลิ้นจี่ หอมหวานเหมาะกับเป็นหัวใจสีชมพูมาก อันสุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นอัญมณีหยก รสชาติเดี๋ยวไม่รู้เป็นยังไง แต่เดาไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นชาเขียวแน่นอนเลย ไม่มีกลิ่นนะ เขามีความเป็นชาเขียว หรือเหม็นเขียว เอาเป็นว่าใครเคยกินรสสีเขียวนะคะ คอมเมนต์บอกแป้งด้วยนะ ส่วนตัวเนี่ยแป้งชอบเป็นสีฟ้ามากที่สุดนะคะ ลองลงมาขอเป็นสีชมพูหัวใจ